สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับธรรมลองแล Channel วันนี้จะทำอะไรไปติดตามชมกันครับ แล้วถ้าถูกใจวิดีโอนี้รบกวนกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบำรุงต้นกะเพราที่ผมได้ชำยอดไปเมื่อสิบวันที่แล้ว พร้อมกับต้นผักชีผักชีตายหมดแหละ เพราะว่ามันไม่ขึ้นกะเพรานี่ก็ ยังอยู่ดี สี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าต้น แต่จะมีต้นเดิมที่เขาผมผมปักไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็ นี่ตาย ไม่ขึ้นแต่ที่เหลือนี่หลอด ผมจะบำรุงด้วย ปุ๋ยฮอร์โมนนมสด ที่ผมได้หมักไว้เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว ครับ ฉีดผลให้ ต้นกะเพราเนี่ย เจริญเติบโตดีเพราะว่าปุ๋ยฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะช่วยให้ต้นไม้เติบโตเร็วแล้วก็ใบเงางามครับ เดี๋ยวผมจะผสม น้ำ น้ำผมเตรียมมาแล้ว นี่ครับหนึ่งลิตร แล้วก็ใส่โป๊กกี้นี่ชีส โป๊กกี้ชีสลงไป นี่คือผล งานนะครับที่ชำ ใบกะเพราจากยอด เมื่อประมาณสิบวันก่อน มีติดสวยๆอยู่สองต้นต้นนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นนี้ก็ติดมานิดนึงวันนี้บำรุงด้วย ปุ๋ยฮอร์โมนนมสดแล้วเดี๋ยวคอยมาอัปเดตให้ดูกันว่ามันจะ เจริญงอกงามแบบไหน ส่วนนี้ต้นมะกรูดงามมากเลยครับใส่ไข่ไว้หนึ่งฟองเมื่อเดือนที่แล้วเดี๋ยวเดือนนี้ผมจะใส่อีกฟองหนึ่ง ไข่ไก่ดิบ ใส่ลงไปในกระถาง ฝังดินไว้ ทำให้แตกยอดไม่ไม่ใบเงางามมากเลย ฮอร์โมนนมสด ทำเองง่ายๆเมื่อสามวันที่แล้ววันนี้ได้ใช้งานแล้วนะครับ ถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะก็น้ำสิบเอ่อลิตร ถ้าหนึ่งช้อนชาก็น้ำหนึ่งลิตร ง่ายๆเลยครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ